กินก่อนนะคะ กินนาย เอส เอ็ม ล็อกก่อนข้าว สิบห้า นาทีนะคะเนาะ
ทำอะไรก็ดีไปหมด
ไม่หมด
ชีวิตก็เลยสด
ชีวิตก็
ดีไปหมดสดใสทุกอย่าง เราคนโชคดี ไม่เดินหลงทางความสุขเราสร้างโอ้ยโอ้ยโชคดี
โรจิต้านะคะ เพื่อนะสุขภาพภายในของเรานะคะ
เลยมีความสุข
ผู้หญิงควรกินเนาะ
สุขอุรายิ่งทำยิ่งมี ทำถูกวิธีแบบมีอีคิวและง่ายง่ายชิวชิวพกโชคชะตามาด้วย ขอให้รวยเงิน ขอให้รวยง่าย ขอให้รวยไว ขอให้รวยให้รวย
ขอให้รวยด้วยเงินทองมากมาย
ขอให้
รวยด้วยน้ำใจและมีสุขอุรา ขอแชร์ก่อนนะคะทุกคน
ใจ มีสุขนักนะ
ด้วยกันลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง จ้าลูก เดี๋ยวนะ ลูกสาวอยากใส่ชุดว่ายน้ำนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะลูก ยังไม่ได้ว่ายตอนนี้นะ คนสวยเนี่ย อ่ะ อ่านะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ สวัสดีกันรวบตึงนะคะ สวัสดีนะคะกัลยาณมิตรทั่วทุกมุมโลกกันเลย เอา แป๊บนะจ๊ะ ต่อนะคะ ชีวิตสุดปัง
ไม่มีใดขวางคนกำลังเห็น
ภาพชัดเสียงชัดไหมคะนะคะ
ดีไปหมด
สดทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง เอ้า
ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจ
อยากใส่ชุด อยากใส่ชุดว่ายน้ำ ลูกสาวอะไรคะ
ร้องไห้ฟูมฟาย
ชุดพี่ตังค่ะลูกอันนี้
มันน่าเซ็งอะ
พี่ตัง
อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง
ชุดพี่ตังอันนี้ เดี๋ยวแม่แกะให้ แล้วเมื่อไหร่จะมีแห่งกับเขาเริ่มเลยไหม one two three four ลูกสาวคนสวยนะคะ อ้าว เอามา เอามันใส่ไม่ได้หรอก